ซึ่งในแต่ละวันกำพร้าต้องเลาะเดินขอข้าวเรือนนั่นเรือนนี้ ซึ่งในแต่ละวันกำพร้าต้อง ซึ่งในแต่ละวันกำพร้าต้องเลาะเดินขอข้าวเรือนนั่นเรือนนี้ ซึ่งในแต่ละวันกำพร้าต้องเลาะเดินขอข้าวเรือนนั่นเรือนนี้ ซึ่งในแต่ละวันกำพร้าต้อง